ว้านี่หล่นนะ สองลูก
รุ่มนั่นน่ะ
แก่บ่เนี่ย โอ้ยหอมเลยวะ <laughs> เฮ้ย เนี่ยลูกหนึ่งสามดูดูดู สามลูก
ไปแม่จ้ะ
สามหน่วย
เอาเปล่า เอาเนี่ย ระวังให้ดีนะ ลงคลิปไป
อืมเสียนจอยนะ
บันไดไปผ่านไปเลยบันได
เดี๋ยวไปดับดับมันเนี่ยเหรอ
เสียนจอยเสียนจอย
รอ
ครับ
เดี๋ยวไปดับบันไดอ่ะ
รับไหม
พวกนั้นน่ะรับมาเที่ยวอยู่
อ๋อมันตื่นก่อน
เออสบายอ่ะ เมื่อกี้ไม่ยอมชวนพวก พวกไอ้วันพวกไอ้นกมาเที่ยวมา
โยนมากให้มันถึง โยนมากแม่เดี๋ยวมันเบียดกับบันได ตรงย่านถือหัวกูหรอกตรงที่จะได้ โยนมาหรอโยนจะกู เออ
เออโยนมาเออ
ไอ้โลกรรมนี่อ่อนแรงไงไม่รู้เนี่ย
รู้ว่าขามันคัน ง่ามขามันมีแผล
เอา นะ โอ้ยแนวไว้ได้เลย ไปสิกากที่เจ้า ลูกพี่ไว้ให้ได้ทุกอย่างติดป่ะ ฮะ
เสียงดังตุ๊บเลยเนาะ
เออสมพรหัวเราะอยู่นู่น ลูกนี้ยืนอยู่นั่นแหละเดี๋ยวผลักออกไป ไม่ได้เดี๋ยวจะผลักไปนู่น ถ้าไหลก็ไปหาบันไดอ่ะ ไม่รู้จะไปเปล่านะ นะแดง ไม่ต้องสืบนี่สองลูกนี่ยังไงวะเนี่ย
มีช่องว่าทำไมมีช่องต้องปล่อย ซอยซอยทิ้ง
เฮ้ย
มีช่องก็ต้องซอยทิ้ง
นะดูนะหนี หนีหนีหนี เนี่ยเอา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 ก่อน นะ นี่น่าไปไหนอ่ะ เหยียบไม่กินเหรอข้างนอกข้างหน้าหน่อยนะ ไปบ้าไม่รู้นะมานะ หัวลูกนี้ลูกใหญ่ติดป่ะนี่ นี่ วางลูกนี้หน่อย มันจะล่มลงช่องนี้
เอาเลยไม่ติดละ ไม่ติด
ฮะ
ไม่ติด
ยืนกลมๆนี่
อ่ะ
เอานะ
อืม
เอาไปข้างนอกหน่อยนะ เอา แหมติดที่ไหนโอ้ โล่งโจ้ แล้วลูกนี้อ่ะ
สวยสวยสวย
นี่เป็นไง
นี่ตรงเลย
ตรงเลยเหรอ ติดป่ะ
ไปเลยไปมาเลย
นะ หัวไก่หัวเผือก หมดแล้วเนาะ หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วข้างล่าง
นี่หลังหลังหลัง
หน้า ได้หลังเหรอ นู่น ต้นไหนอ่ะ
นี่
ต้นเดียวนี่เหรอ
เออ
อืม
นะ
หนึ่งสองสาม
เออ ยอดอ่ะ
อืม
นี่หลังหลังหลัง
หน้า หลังเหรอ นู่น ต้นไหนอ่ะ
นี่
ต้นเดียวนี่เหรอ
เออ
อืม
นะ
หนึ่งสองสาม
เออ ยอดอ่ะ
อืม
เอาว่าเปล่าเอามาเตรียมไว้ชุดหน้าไง <laughs> เอาเตรียมไว้ชุดหลังอ่ะ
โอ้หลาย